หลายๆคนที่ได้ติดตามแฟนเพจของเราเนี่ยน่าจะได้มีการทราบเกี่ยวกับกิจกรรมที่เราได้แจ้งไปแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีการแจกของรางวัลมากมาย และที่สำคัญมากมูลค่าด้วยค่ะ รางวัลที่ใหญ่ที่สุดมากมูลค่าที่สุดนะคะ นี่เลยค่ะตัวนี้ นี่ก็คือ Philips Hue Starter Kit ค่ะ ซึ่งเป็นหลอดไฟเปลี่ยนสีนะคะ โดย1เซตนี้นะคะจะมีทั้งหมด 3 หลอด แล้วก็จะมี brick ที่เป็นตัว control หลอดไฟเนี่ยอีก 1 ชิ้นนะคะ โดยเซตนี้มูลค่าสูงถึง 6,990 บาท มีเพียง 1 รางวัลเท่านั้นนะคะกำลังรออยู่ค่ะว่าใครจะได้ไปครอบครองค่ะ
สวัสดีค่ะ และตอนนี้เราก็ได้รายชื่อผู้ร่วมสนุกกับกิจกรรมแจก Philips Hue ชุดหลอดไฟอัจฉริยะมูลค่า 6,990 บาท จากเพจ LED Sign and Decor กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งรายชื่อทั้งหมดอยู่ในแก้วใบนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะว่าท่านไหนจะเป็นผู้โชคดีค่ะ ตอนนี้นะคะโมได้ชื่อผู้โชคดีอยู่ในมือเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของ Facebook ที่มีชื่อว่า คุณ Waskom Ninsuwankosit ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สามารถติดต่อเข้ามารับของรางวัลได้ที่ inbox ในแฟนเพจ LED Sign and Decor เลยนะคะสำหรับท่านใดที่พลาดของรางวัลในรอบนี้ไปค่ะ ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ สามารถติดตามกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ได้ใหม่ผ่านแฟนเพจของ LED Sign and Decor ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ และอย่าลืมค่ะ subscribe YouTube Channel ของเราด้วย เพื่อที่จะได้รับข่าวสารหรือว่าได้ inspiration ในการจัดแสงภายในที่อยู่อาศัยของคุณค่ะ สามารถติดตามกันได้ใหม่นะคะกับ LED Sign and Decor ค่ะ ในช่วงนี้ก็อย่าลืมนะคะสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ แล้วก็ social distancing รักษาระยะห่างและดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโควิดนะคะ ไว้เจอกันได้ใหม่โอกาสหน้านะคะ Merry Christmas ค่ะ